นี้ผมจะพามาทำ วิธีทำ นำ contract เหรียญ Dragon ไปเข้าในกระเป๋า MetaMask เรานะครับนะ เราก็มาเลยนะครับเรามาที่ไลน์ว่า contract กระเป๋า นะครับ อยู่ตรงนี้ครับ เราก็คัดลอกไปเลยครับ กดคัดลอกครับ คัดลอกเสร็จแล้วเราก็ไปกระเป๋า MetaMask ของเรา กระเป๋า MetaMask นะครับนะเปิดขึ้นมาเลย ก็ เอาไปใส่เวลา ทาง upline หรือใครโอนมาให้ เราก็จะได้หรือเวลาเราสมัครเสร็จ เราก็จะได้กดเคลมมันก็จะเข้ามาอยู่ในกระเป๋าเราเลยอตอนนี้ <coughs> ยังกดเคลมไม่ได้ก็ ต้อง โอนให้ครับโอนมือก่อน เราต้องเอาที่อยู่มาไว้ก่อนที่อยู่หรือ contract เหรียญ Dragon ถ้าเราไม่เอามาไว้ เราก็จะมาหาไม่เจอว่าเขาโอนมาแล้วมันอยู่ตรงไหนเนาะหาไม่เจอเนาะ เราก็ต้องเอามาไว้ก่อน เรียกว่านำเหรียญเข้า เข้ามาไว้ก่อนนะครับ ครับง่ายๆนะครับไม่ยากครับ ดูวิธีทำไม่กี่ตัวไม่กี่อย่าง อ่าวางให้ถูกมันก็มาเลยไม่ต้อง อ่าไม่ต้องทำหลายครั้ง กระเป๋ามีกี่กระเป๋า ถ้าเราสมัครเก็บ เก็บรหัสก็ต้องเก็บกระเป๋าครับอ่าทำทุกกระเป๋าเลย แต่ยังไม่ทำก็ได้ครับส่งเลขกระเป๋าไปรับเหรียญก่อนก็ได้ แต่ว่าเวลามาแล้วจะงงว่า เดี๋ยวจะบอกว่าเหรียญไม่เห็นเข้าเลยนะครับนะ <laughs> เราก็ต้องเอาเข้าซะก่อนนะครับนะรอนิดหนึ่งครับอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยแรง นะเราก็อินเทอร์เน็ตมือถือไม่ใช่ Wi-Fi เนาะมันก็ช้านิดนึง ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะทำให้ดูให้ให้ดีๆ ให้เข้าใจ ถ้าใครดูคลิปแล้วก็ทำตามครับจะง่ายครับ ถ้ามีโทรศัพท์สองเครื่อง เครื่องหนึ่งเปิดเครื่องหนึ่งดูก็ได้ครับ แต่มันไม่ยากนะครับนะ ไม่มีอะไรยาก ไม่มีอะไรเกินความสามารถของเรานะครับนะแป๊บหนึ่งเอามาตรงนี้แล้วครับนะ เห็นไหมครับ อันนี้ผมเอามาแล้วนะครับไม่เป็นไร ทีนี้ผมจะเอาเพิ่มไปอีกเลยไม่เป็นไร คือจะทำให้ดูเฉยๆเนี่ยเห็นไหม เราก็มากดเลยครับ เอ่อกดตรง Import Token เห็นไหมครับ ตรงวงกลมให้เนี่ยครับ เอาเอาอีกทีก็ได้ครับ ไม่แน่ใจก็ อ่า ตรงนี้ครับนี่ครับ ตรงลูกศรชี้นี่นะครับนะ อ่า กดไปเลย ปั๊บ ขึ้นมาหน้านี้นะครับ อ่า ขึ้นมาหน้านี้ เราก็มากดตรง Quantum Token นะครับนะ กดตรงนั้นเลย กดเลยปั๊บ อ่า ทีนี้เราก็ กดตรงนี้ครับเนี่ย เพื่อจะวางเลขกระเป๋าหรือที่อยู่ของเหรียญ Dragon วางเลยครับ กดวางครับ วางเสร็จแล้วมันขึ้นมาแล้วครับ เห็นไหมเนี่ย ขึ้นมาเรียบร้อยเลย ขึ้นมาแล้วนะ ขึ้นมาแล้วเห็นไหมเนี่ย เห็นเลย ขึ้นมาเราก็เลื่อนขึ้นครับ เลื่อนขึ้น เราก็มากดตรง Import นี่นะครับ Import กดตรง Import เลยนะครับ กดเลย ครับ กด กดให้มันไปนะครับ เครื่องผมมันยังช้านิดหนึ่ง หรือเอาเข้าแล้วก็ไม่รู้มันเลยไม่อยากไปอีก <laughs> มันมีแล้วนะ กดตรงนี้แล้วครับ นะ ครับ นะ มาแล้วครับ มันก็มาตัวเดิมอีกนี่แหละ เพราะว่าผม ผมทำแล้ว มาแล้ว ผมทำไปแล้วมันก็มาครับ เราไปทำวิธีให้ดูเฉยๆ มาแล้วครับ นี่ เห็นไหมครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่ยากครับ ค่อยทำไปนะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนก็เปิดดูบ่อยๆนะครับ